สวัสดีครับ วันนี้บริษัทเมยา 2018 วันนี้เข้ามาเก็บ ผลโกโก้ของลูกสวนนะครับ วันนี้ผู้จัดการเราเก็บไปได้เป็นบางส่วนแล้วนะครับดูตัวอย่างนะครับนี่ ก็ยังเก็บไปเรื่อยๆนะครับนะอันนี้ก็เริ่มสุก บ้างแล้วนะครับ
มาตรงนี้เลยมาตรงนี้เลย
อันนี้ เก็บ
โทรมา
รุ่นที่2นะครับของเดือนนี้นะครับ เราเก็บไปแล้วเมื่อ10วันที่แล้วนี่เรามาเก็บใหม่อีกรอบนะครับนะฮะ ดูนะครับ นี่ครับการเก็บโกโก้นะครับ ต้องใช้กรรไกรตัดอย่างนี้นะครับ อย่าไปบิดไปดึงนะครับ โอเคนะฮะ โอเคเอาถุงไปใส่ครับ นั้นคุณลุงนะครับนะถือไม้เท้า มาดูวิธีการเก็บด้วยนะครับ แต่นี้ พอเก็บลูกแล้วนะครับ เราต้องให้ตัดแต่งกิ่งบ้างนะครับ ตอนนี้กิ่งเริ่มจะ รกมากแล้วนะครับ นะฮะ นานี้อายุ2 ปี 2 ปีกว่าๆนะครับนี่ฮะ โอ้ดกมากเลยนะครับเก็บแล้วฮะ ครับ
2 ปีกับกี่เดือนนะลุง
2 ปี 5 เดือนนะครับ
2 ปีกับ 5 เดือนแล้ว
อันนี้โดนลมนะกิ่งหักนะครับนี่นะฮะ โกโก้ถือว่างามเหมือนกันนะครับ ปลูกแซมนะครับสวนลำไยนะครับ นี่นะครับ ดูลูกใหญ่ๆตามโคนต้นอย่างนี้นะครับนี่ นะครับ อันนี้ก็เก็บไปบ้างแล้วนะครับหลงเหลืออยู่นะครับ นี่ครับ รอบที่แล้วเก็บไปก็ประมาณ10 กว่าวันที่แล้วนะครับ อันนี้ก็รุ่นต่อไปนะฮะ วันนี้เรามาก่อนครับ เพราะเดี๋ยวเจ้าปลาจะไม่อยู่ <laughs> จะต้องลงไปที่อื่นอีก นี่นะครับ คุณลุงมุ่นไหวไหมไหวไหม <laughs> จะพาเพื่อนๆดู ได้หลายต้นนะครับ นะ นี่เราอยู่ในป่าโกโก้นะครับ อันนี้คนดูแล ก็ดูแลยังไม่ค่อย สมบูรณ์เท่าไหร่เพราะคุณลุงอายุเยอะแล้วนะครับ ดูภาพกว้างครับโกโก้2 ปี 5 เดือน นะครับช่วงนี้ฝนกำลังลงด้วยนะครับปลูกแซมลงครับลำไย นะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะขอเก็บ เดี๋ยวดูตรงนี้นิดนะครับนะมุ่นเข้าไปดูครับมุ่นเข้าไป นี่นะครับ ดูเรื่อยๆนะครับ ที่ดอกก็ดอกไปนะครับนี่ฮะ ที่ดอกก็ดอกไปนะครับที่สุกก็สุกไปนะครับ เก็บได้เรื่อยๆนะครับ ของลุงนี่เก็บไป3 รอบรอบนี้รอบที่4แล้วนะครับ ก็มาดูครับโกโก้ตัวนี้ ไม่ทราบมีปัญหาอะไรนะครับ นี่ จะต้องดูให้ลุงแกหน่อยครับ เพราะว่า มาเก็บเมื่อ15วันที่แล้ว สภาพไม่ใช่อย่างนี้ยังสมบูรณ์อยู่เลยนะครับ แต่ไม่รู้ว่านี่เป็นอะไรนะครับ ต้องหาสาเหตุสักหน่อยละครับ นะฮะ ว่าเป็นหนอนชัยหรือว่าเป็นยังไงครับนะฮะเพราะเป็นอยู่ต้นเดียวเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูสาเหตุกันอีกทีนะครับ ในคลิปต่อไป นี่ครับโกโก้ส่วนใหญ่ก็นี่ครับนี่ก็เก็บได้หมดแล้วครับ ลูกใหญ่ๆนะครับ นี่เป็นเพราะใช้ปุ๋ย3ปุ๋ยท้องล้นนะครับ ปุ๋ยท้องล้นนะครับ385ของเรานะครับ เราใช้ฮอร์โมนเมยาอะมิโนนะครับเป็นได้งามขนาดนี้นะครับนี่ ดกและงามนะครับ ลูกใหญ่ ๆ นะครับนี่ฮะ ตรงนั้นเลยนะครับนี่ ดูครับ โอเค คลิปนี้สั้นๆแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ